ข่าวเดือดชายแดน โดรนเขมรไม่ได้มาคนเดียว แม่งอาจมีฝรั่งคุมเกม เอาละตั้งสติให้ดีนะมึง เพราะคราวนี้ไม่ใช่แค่เขมรยิงปืนใส่ไทย แต่มันกำลังจะกลายเป็นสงครามโดรนแบบยูเครนฉบับอินโดจีน และถ้ามึงยังคิดว่าเขมรแม่งกากอยู่ กูบอกเลย ระวังจะคิดช้าไป ด็อกเตอร์ปณิธานฟันธง สมการรบมันกำลังเปลี่ยน ด็อกเตอร์ปณิธานวัฒนายากร ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง ไม่ใช่เพจเมาไม่ใช่กุมเมา ออกมาพูดชัดๆว่า กัมพูชามีศักยภาพโดรนรบสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แปลไทยเป็นไทยนะมุง คือไม่ใช่โดรนของเล่น ไม่ใช่โดรนถ่ายนา แต่มันคือโดรนติดอาวุธ โดรนพลีชีพ โดรนสอดแนมโจมตี และที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ คนคุมโดรนอาจไม่ใช่ทหารกัมพูชา อ้าว แล้วใครล่ะมึง พระอินทร์เหรอ นี่แหละประเด็น กองทัพภาคที่ สอง เปิดข้อมูลจากพื้นที่จริง จากเหตุโดรนโจมตีที่ช่องอานม้า สิ่งที่ตรวจพบคืออะไร สัญญาณวิทยุทางทหาร โหมดสื่อสาร ซี อาร์ แอล ใช้คำสั่งภาษาอังกฤษ จบภารกิจมีคำว่า finished มึงฟังแล้วคิดยังไงเขมรบ้านๆที่เคยรบแบบ เอ เค วิ่งเนิน อยู่ดีๆ พูดอังกฤษสั่งโดรนแบบนาโต้ แล้วจบงานปุ๊บ ขี่มอเตอร์ไซค์หายไป มึงเชื่อเหรอว่าไม่มีฝรั่งอยู่ข้างหลัง ด็อกเตอร์ปณิธานชี้เป้าแรง อาจเป็นทหารรับจ้างอาจอเมริกัน ไม่ใช่แค่สงสัยลอยๆนะ ด็อกเตอร์ปณิธานพูดตรงๆว่า มีความเป็นไปได้สูงว่าเป็นทหารรับจ้างชาวอเมริกันที่เข้าไปช่วยฝึก ควบคุมและวางระบบโดรนให้กัมพูชา พูดง่ายๆ คือเขมรอาจไม่ได้เก่งเอง แต่แม่งมีโค้ชระดับโลกมาคุมข้างสนาม เหมือนยูเครนไงมึง ทหารยูเครนกดปุ่ม แต่คนวางระบบ คนเขียนแผน คนคุมเทคโนโลยีคือฝรั่ง ยูเครนรัสเซีย เท่ากับพิมพ์เขียวสงครามเขมร ด็อกเตอร์ปณิธานยกตัวอย่างชัดมาก สงครามยุคใหม่มันไม่ต้องมีรถถังเป็นร้อยแล้ว ยูเครนใช้โดรน ตีสนามบินรัสเซีย เผาโรงกลั่นน้ำมัน เจาะลึกถึงเขตเมือง รัสเซียยังเชื่อเลยว่า โดรนพวกนี้ไม่ได้มาจากสมองทหารบ้านๆ แล้วชายแดนไทยกัมพูชาล่ะ ภูมิประเทศเปิด แนวประทะยาว โดรนบินง่าย ต้นทุนต่ำ แต่อานุภาพสูง ถ้ามึงยังคิดว่าเขมรแม่งไม่มีอะไร กูบอกเลย มึงประมาท ล้อเลียนแต่จริง เขมรไม่มีเครื่องบิน แต่มีโดรน เขมรไม่มี เอฟ สิบหก ไม่มีกริปเปนไม่มีเรดาร์เทพๆ แต่โดรนไม่ต้องมีสนามบิน ไม่ต้องมีนักบิน ไม่ต้องโชว์ธง แค่มี จี พี เอส กล้อง ระเบิด คนคุมเก่งๆ ก็พอจะปั่นป่วนชายแดนได้แล้ว นี่แหละที่เรียกว่าเปลี่ยนสมการรบ ประเด็นอันตราย ถ้ามีทหารรับจ้างจริง ใครอยู่เบื้องหลัง คำถามคือ ทหารรับจ้างมาจากไหน ใครจ่ายเงิน ใครเปิดไฟเขียว เพราะทหารรับจ้างอเมริกันไม่ใช่ใครจะจ้างก็ได้ มันต้องมีเครือข่าย ต้องมีคนคุม ต้องมีผลประโยชน์ แล้วอย่าลืมนะ พันโทดักลาสแมคกริเกอร์ อดีตที่ปรึกษาเพนตากอน เคยพูดถึงปฏิบัติการลับของหน่วยข่าวกรองสหรัฐในภูมิภาคนี้ แม่งเริ่มไม่ใช่เรื่องเล็กแล้ว ไทยแล้วควรคิดยังไง ข่าวนี้ไม่ได้บอกว่าไทยแพ้ หรือเขมรเก่งกว่า แต่ข่าวนี้กำลังเตือนว่าสนามรบมันไม่เหมือนเดิมแล้ว ถ้าไทยยังคิดว่ารบแบบเดิม เฝ้าแนวแบบเดิม ประเมินศัตรูแบบเดิม มึงอาจจะโดนของใหม่โดยไม่รู้ตัว สรุปแบบกูมึงตรงๆ เขมรยกระดับโดรนคือเรื่องจริง คนคุมอาจไม่ใช่เขมร คือน่ากลัว ภาษาอังกฤษ หมวด ซี อาร์ แอล คือไม่ธรรมดา รูปแบบเหมือนยูเครน คือต้องจับตา สมการรบเปลี่ยน คือไทยห้ามชะล่าใจ ข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวเอามัน แต่เป็นข่าวที่เตือนสติประเทศ และถ้าใครยังหัวเราะบอกว่าเขมรแม่งกระจอก กูบอกเลย ในสงครามยุคโดรน คนกระจอกที่สุดคือคนที่ประมาท